สวัสดีครับ ผมต้า Good Sure Glass สาขาเชียงใหม่นะครับ วันนี้ออก service นอกสถานที่ครับ เป็นรถ บี เอ็ม iX ครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีการเปลี่ยนกระจกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ protect ให้ลูกค้าก่อน แล้วก็ทำการแกะแผงคอจิ้งหรีดนะครับ ซึ่งมีตัวปัดน้ำฝนด้วย ตัวนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์กล้องครับ แล้วก็เซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับทำการแกะให้ลูกค้า ตัวนี้เป็นขั้นตอนการดึงครับ ดึงตัวกระจกช่างเฉพาะทางนะครับ มีความชำนาญ นี่ยกออกมาแล้วครับ ค่อยๆแกะกล้องแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อจะทำการประกอบกับตัวกระจกใหม่ ตอนนี้ทำการประกอบตัวระบบกล้องนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับ มีการแกะแล้วก็ประกอบกับตัวกระจกใหม่ครับ จะมีการติดฟองน้ำเพื่อซับเสียงนะครับ ก่อนที่เราจะยิงตัวกาวเข้าประกบ ตอนนี้ลงน้ำยาตัว Activator ครับ เพื่อช่วยในการยึดเกาะ ทำการยิงตัวกาวตัวซิก้าแท็กโกลงไปนะครับ วางตัวกระจกลง body รถเรียบร้อย จัดทรงเรียบร้อยนะครับ ใช้ตัว blue tape รัดนะครับ จะไม่ทิ้งคราบที่ตัวรถและตัวกระจกนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยหลังจากการติดตั้งครับ เช็คแผงคอจิ้งหรีด เช็คเซ็นเซอร์กล้องนะครับ ทำการประกอบกับกล้องจับระยะ มีเซ็นเซอร์น้ำฝนนะครับ